นี่คือนาทีทองของอามาโดเลยนะครับ ปกติโปรโมชั่นที่คุณกำลังจะได้เนี่ยต้องจัดเฉพาะช่วง ห้า เดือน ห้า หรือ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ แต่วันนี้ลัดคิวมาเลยครับ ให้ สองร้อย สิทธิ์แรกเท่านั้นนะครับ กับคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ จากการการันตีของนิตยสารมาร์เก็ตเทียนะฮะที่บอกว่าวันนี้คอลลิจิคอลลาเจนเนี่ยมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะพิสูจน์ให้ดูด้วยนะฮะว่าทำไมเราถึงได้ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการชงแบบนี้นะครับแล้วก็คนเลยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรเฉพาะของอามาโดนะครับคือเป็นสูตรที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะครับระวังทิ้งไว้แบบนี้เลยนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยนาทีทองใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
สองร้อย สายแรกที่โทรมาสั่งทันนะครับมาดูของแถมก่อนเลยครับ
โอ้
เป็นเซต Gold Caviar นะครับหรือไข่ปลาคาเวียร์ทองคำซึ่งเซตเนี้ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับมีตั้งแต่ cleansing โลชั่นโทนเนอร์เซรั่มแล้วก็มาร์กหน้าทองคำนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แบบนี้วันนี้แถมฟรีไปก่อนเลยสำหรับ สองร้อย สายแรกนะครับแต่นี่ฮะโปรโมชั่นหลักของเรานะครับนั่นก็คือคอลลาเจนกระป๋องสีทองไซส์
ว้าว
สอง เดือนนะครับกินทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้ซื้อ สอง กระป๋อง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับและแถมฟรีอีก สอง กระป๋องใหญ่เลย
โอ
บอกแล้วว่านี่คือนาทีทองนะครับซื้อ
้
สอง กระป๋องใหญ่แถม สอง กระป๋องใหญ่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ สองร้อย สายแรกนะครับรับฟรีนะฮะเป็นครีมไข่ปลาคาเวียร์ทองคำนะครับโทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับซึ่งคอลลาเจนกระป๋องนี้เนี่ยผมทำให้คุณพ่อผมทานก่อนนะฮะในวัย
อืม
เจ็ดสิบ ปีแบบนี้นะครับแต่ว่าวิ่งลู่วิ่งแบบนี้นะครับวันละ สามสิบ นาทีแล้วนะฮะและที่สำคัญนะครับก็กินกันทั้งประเทศเลยนะฮะซึ่งมีคลิปนะครับส่งมาที่บริษัทเยอะมากก็มีคลิ่ปของคุณแม่เล็กนะครับเป็นแม่ค้าขายติ่มซำยืนวันละ
ใช
แปด ชั่วโมงนะฮะเคยชอบเต้นลีลาดมากแต่ว่าก็หยุดไปนะครับแต่ว่าพอทานแล้วมั่นใจครับกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะหรืออย่างวัยรุ่นนะครับน้องใบเฟิร์นของเราเนี่ยก็ทานนะครับย้ำเลยนะครับนี่คือโปรโมชั่นนาทีทองนะครับซื้อคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ อืม
สอง กระป๋อง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ วันนี้ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และแถมฟรีอีก สอง กระป๋องใหญ่ทันทีนะครับรวมแล้วทานได้ แปด เดือนนะฮะและ สองร้อย สายแรกนะครับรับฟรีครีมไข่ปลาคาเวียร์ทองคำนะครับอีก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมแล้วทั้งหมดฮะ เก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท วันนี้จ่ายราคาเดียวเลยนะครับไม่มีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีนะครับเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับซึ่งการสั่งของของ Amado นี่ง่ายมากนะโทรมาบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องไปที่ตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม นะครับพนักงานจะเอาเซ็ตทองคำนี้นะฮะสี่กระป๋องทองใหญ่พร้อมครีม Gold Caviar นะครับไปให้ดูหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้ายังไม่มั่นใจครับนี่ฮะ
โอ้ยใส่แล้ว
ใสเป็นน้ำเปล่าแบบนี้เลยนะครับแต่เต็มไปด้วยคอลลาเจนไตรเปปไทด์กระป๋องละ สองแสน มิลลิกรัมพร้อมกับวิตามินซีนะครับ
ค่ะวันนี้ก่อนบ่ายมาร์เก็ตนะคะได้รับเกียรติมากๆเลยรีบโทรแล้วคุณผู้ชมนะบอกเลยว่ารอช้าหมดนะจ๊ะโปรเนี้ยขอบคุณเชนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ